ครับแพร
ค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ เพราะว่าเป็นงานที่มาเขาเรียกว่ามาได้มีโอกาสได้เราได้ใกล้ชิดกับน้องๆที่เขาตาบอดเนาะ
ใช่
แล้วก็ได้เปิดประสาทสัมผัสการฟัง เพราะปกติเวลาพวกเราอยู่ด้วยกันเนี่ย ก็ไม่ค่อยได้ใช้หูค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็แย่งกันพูดใช่
มากกว่า แต่นี้มีการให้เราปิดตาแล้วก็ฟังเพลงก็ดีค่ะ
ดีค่ะ
เป็นไงบ้าง
ดีค่ะเพราะดีค่ะ สบายหูค่ะ
ช่วงที่ปิดตาเมื่อสักครู่นี้เราเราจินตนาการอะไรอยู่เราคิดอะไรอยู่
คือเหมือนอ่ะ
อ่านนท์คิดอะไรอยู่คะ
ไม่ครับผมผมไม่ได้คิดอะไรผมเปิดตาคนแรกเลยฮะ
เอาเหรอ
แบงค์แล้วกันฮะ
เอ้า ครับจริงๆผมจริงๆผมผมรู้สึกแบบมันสบายมันเป็น feel มากกว่าไม่ได้แบบว่าทำให้เรานึกถึงภาพหรือว่าอะไรอะไรเงี้ยมันเป็นแบบว่า feel ที่เรารับรู้ด้วยแบบว่าประสาทสัมผัสทางหูอะไรเงี้ยครับบางทีเราแบบว่าไม่ค่อยมีสมาธิในการฟังมากเท่าไหร่ครับผมเมื่อกี้ก็ทำให้เราแบบว่าได้ลองแบบเปิดหูฟังดูจริง ๆ อะไรเงี้ยฮะ
วันนี้มีกิจกรรมแบบมีฐานต่างๆด้วยได้พาน้องๆไปเดินดูเป็นยังไงบ้าง
ครับก็เดี๋ยวเรากำลังจะพาน้องๆไปเดินดูกันฮะมีทั้งหมดหกฐานวันนี้
ใช่ สกายล่ะคะ
ครับก็ก็ดีฮะก็ได้มาร่วมงานวันนี้ฮะก็เป็นชื่อ I here ฮะก็รู้สึกดีใจฮะที่เอ่อได้ใช้หูมากกว่าแบบการใช้สายตาฮะก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่แบบแปลกใหม่แล้วเราก็ไม่ค่อยมีโอกาสที่จะได้ทำแบบนี้ฮะก็รู้สึกดีใจฮะที่ได้มาร่วมงานนี้ครับ
ครับ
ใช่ไหมวันนี้ก็รู้สึกดีที่ได้มานะก็เพราะว่าได้เราได้มาช่วยเหลือน้องตาบอดที่แบบพาเขาไปดูตามแบบบูธต่างๆด้วย แล้วก็ได้ใช้หูของตัวเองเพราะปกติแพรจะเป็นคนพูดมากแล้วก็ไม่ได้ฟัง พูดโดยไม่ได้ฟังใช่ ก็ได้มาฝึกการใช้หูด้วยเหมือนกันค่ะ
ครับ
ผมว่าเขาจะน่าจะได้เห็นภาพมากขึ้นฮะจากการที่เขาได้มาฟังแล้วก็แบบว่ามีการแสดงโชว์อะไรเงี้ยให้เขาแบบว่าเหมือนทำให้เขาได้เห็นภาพมากขึ้นทางที่เขาแบบไม่เคยเห็นมาก่อนอะไรเงี้ยครับผมว่ามันน่าจะเป็นความรู้สึกที่ทำให้น้องๆเขานั่นแหละฮะเห็นภาพมากขึ้นใช่ปะ
เหมือนได้ใช้จินตนาการของน้องๆมากขึ้นค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ที่เราปิดตาปกติเราจะเราจะเห็นตลอดว่าพี่คนนี้ทำอะไร แต่พอเราปิดตาแล้วเหมือนต้องจินตนาการเองมากกว่าว่า ตอนนี้เขาเหมือนจะอยู่ตรงนี้ทางซ้ายของเราหรือเปล่าหรือทางขวา
ใช่อีกอย่างหนึ่งน้องก็ได้ทำกิจกรรมมากขึ้นจากการแค่อาจจะแค่ดูตัวตัวหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ร่วมสนุกด้วยกันมากขึ้น
ครับ
ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ ก็ที่มิวเซียมสยามค่ะ มีวันที่ สิบเจ็ด มีวันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ค่ะ ก็เปิดถึงสี่ทุ่มเลยนะคะ ยังไงก็แวะเวียนมากันได้ค่ะ
ใช่
ค่ะ
เข้าฟรีด้วยนะคะ Night at the museum ค่ะ
ก็เป็นกิจกรรมแบบว่าเปิดให้ชมพิพิธภัณฑ์ตอนคืนเลยก็ปิดสี่ทุ่มกันนะครับ ยังไงก็แวะมาชมได้แล้วก็เข้าชมฟรีนะครับผมยังไงก็มากันเยอะๆนะครับ
ค่ะ